เรียกว่าน้ำอะไรนะครับ
น้ำหม่อนหรือมัลเบอรี่
น้ำมอนหรือว่ามัมเมอรี่
อ่า
ยี่ห้ออะไรครับ
ของป้าอัมพร
ของป้าอัมพรนะครับ อ้าวโหงดงามมากๆเลย ลองดูนะครับวันนี้ ลองชิมดู
โจ๊กชิมดูเลย
นี่ครับชิมกันแบบจากขวดเลย
อร่อยค่ะ หอมกลิ่นน้ำผึ้ง เพราะว่าแล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อย
อ่าเปรี้ยวๆของมัมเมอรี่
ๆแบบ ไม่ไม่ค่อยหวานมากค่ะ แต่มีหอมกลิ่นน้ำผึ้ง
อ่า โอเค อือหือ สีสันน่ารับประทานมากๆเลยนะนี่สีของมัมเมอรี่โดยเฉพาะเลย
ใช่
อ่ะไหนลองอีกครับ ว้าเป็นไงที่ทำหน้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เปรี้ยว
<laughs> รสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไงน้องชาดอร่อยป่ะ อร่อยที่ยิ้มแล้ว เอ็นเน่ยิ้มแล้วลูกชายป๋ายิ้มแล้วเดี๋ยวชิมหน่อยหน่อยแก้ร้อนให้ยิ้มเลยลูก นี่เป็นไงเป็นไง ธรรมชาติร่มเย็นเป็นหรือว่า บรรยากาศเป็นไงร่มรื่น เต็มไปด้วยมากไม้แมกไม้ เราอยู่ใต้ต้น ต้นไผ่
ขึ้นมาแล้ว
และต้นอะไรครับเนี่ย
มดกัดไอเนี่ยขึ้นไปมือไปไปไปล้างมือ
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะเดี๋ยวนึกก่อน
<laughs>
เขาเรียกต้น
โอ้โหมีเปด้วยอ้าวนอนเลยเลยนั่ง
เปิดกินเลยเดี๋ยวมันไม่เย็นเขาออกจากตู้เย็นมาเดี๋ยวมันไม่เย็น
นี่อะไร
มะเขือเทศไง
อ๋อ
เอาปะ เนี่ยเก็บมาจากต้นมากิน
ครับ
หมดไม่ได้เมื่อเช้าเก็บไป
ครับ
โทษเลยให้มันชื่นใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ Big Ad พาไปชมนะครับวันนี้ ก็เป็นวันหยุดนะครับก็พาครอบครัวมาเช่นเดิมครับมาที่สวน แถวแถวนครปฐมแต่
นครชัยศรี
นครชัยศรีนะครับยังไม่ถึงนครปฐมนะครับอีกเก้ากิโลถึงนครปฐมนะครับและแน่นอนครับมาที่สวนคนดัง นะครับเรื่องของ มัลเบอรี่และผลิตภัณฑ์ผลไม้อื่นๆเนี่ย เรียกว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ แล้วก็นี่ครับที่ผมถืออยู่นี่นะครับก็คือ น้ำมัลเบอรี่นะครับ ยี่ห้อ สวนป้าอัมพรนะครับ
ที่ทำเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกเออเล็กเจอหมอนเนี่ยแหละมันก็ว่ารักษาไตโดยตรงเลย
อืมรสชาติ
ก็
แจ๋วเลย
เนี่ยก็จะมาทำเนี่ยเอามาปั่นหม่อนเข้มข้นหน่อยเยอะหน่อยใส่น้ำนิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำผึ้งเข้าไปน้ำผึ้งเนี่ยต้อง
อืม อันนี้เป็นสูตรของใครอ่ะ
ทำเอง
สูตรของคุณอัมพรเองนะครับของ คุณอัมพรเนี่ย ทำมาเนี่ย คือมีที่มาที่ไป
ใช่
ไม่ใช่ผลิตมาเพื่อจะขาย
อืม
ครั้งแรกเลยเนี่ย
อ่า
เราผลิตมาเพื่อสุขภาพของคนในครอบครัวนะครับ
กิน กิน กินแก้เบาหวานความดันไขมันไต
นี่นะครับเจ้าของสวนตัวจริงแล้วก็มีลูกสาวด้วยซึ่งเป็นน้องอะไรน้องหมิม
ว่า
อ่าเป็นคนที่มีไอเดียสุดยอดเลยนะครับเป็นเด็กรุ่นใหม่สมัยใหม่ เดี๋ยวพาไปชมมัลเบอรี่นะครับไปเก็บจากต้น สวยๆสุกๆนะครับสีแดงสีเข้ม เปรี้ยวนิดนึงหวานถ้าถ้าเป็นเข้มๆนี่หวานนะครับ
สีดำดำจะหวาน
อ่ะอันนี้มี
ถ้าออกเลย
มะม่วงด้วยมะม่วงพันธุ์อะไรครับ
มะม่วงน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้นะครับ
ที่บ้านนี้จะปลูกน้ำดอกไม้มันขุนสีเขียวเสวย
เห็นแล้วชื่นใจอันนี้ทำได้สักสักกี่ขวดครับเนี่ย
อันนี้ทำได้ประมาณถ้าทำ เต็มที่ก็ได้สามขวด
สามขวดโอ
อืมเพราะว่าที่นี่เราจะใช้เข้มข้น
้ แสดงว่าเน้นคุณภาพ
ใช่
รบกวนคุณเอ่อพี่อมพรพูดถึงที่มาของการที่เรามาทำน้ำผลไม้เนี่ยเพราะว่า
ก็เดิมแรกอ่ะคือไม่ได้คิดว่าจะปลูกหม่อนไง
ครับ
ไปซื้อเข้ามา
ครับ
ไปซื้อเข้ามาแล้วก็เอามาทำเป็นน้ำเนี่ยเอามาปั่น เอามาปั่นน้ำผสมกับน้ำผึ้งน้ำผึ้งเราก็ต้องไปซื้อที่สวนจิตรลดาเขา
อ๋อ ครับ ครับอ๋อเราบอกว่าเราผสมน้ำผึ้งจากสวนจิรดาเลยเหรอโอ้โหสุดยอด
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าซื้อน้ำผึ้งทั่วๆไปกลัวจะปลอมไงกลัวจะผสมเพราะว่าเล็กก็เป็นเบาหวานอยู่
อ๋อ ครับ
เราก็เลยต้องใช้น้ำผึ้งของสวนจิตรลดาเขา
คือหมายถึงว่าเฮียเล็กเขาเป็นเบาหวาน
ใช่
นะก็เลย
เขามาทุกโรคอะเบาหวานความดันไขมันไตเกาต์เขามีทุกโรคเลยนิ่วเนอร์เขามีหมดเลยทุกอย่าง
แล้ว แล้วรับประทานอันนี้ดีขึ้นไหม
ใช่พอเขาทานไอ้นี่มาประมาณสัก สองเดือนเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า ไตเขาจะเริ่มดีขึ้น
อ๋อ
จะเริ่มดีขึ้นระบบขับถ่ายจากทีแรกเนี่ยระบบขับถ่ายถ่ายไม่ออก
เหรอ
ถ่าย
มัลเบอรี่ของเราเนี่ยน้ำมัลเบอรี่เนี่ย นะครับมีส่วนผสมอะไรบ้างเราบอกได้ไหมครับ
น้ำมัลเบอรี่ก็จะมีแค่มัลเบอรี่กับน้ำผึ้งแค่นั้นเองของ
มีมัลเบอรี่กับน้ำผึ้งแค่นั้นเองโอ้แล้วอัตราส่วนอะไรยังไง
ใช่ เพราะว่า ปกติคือมัลเบอรี่เราเนี่ยเราก็จะชั่งมัลเบอรี่นี่ประมาณสองโล
สองโล
เราก็จะใช้น้ำแค่โลเดียว
น้ำน้ำน้ำเปล่า
น้ำอ่า น้ำเปล่าน้ำต้มสุกแล้ว
ครับ น้ำต้มสุกครับ
น้ำที่เราต้มจนมันเดือดแล้วก็เอามาตั้งทิ้งไว้ให้มันเย็น
อืม
พอมันเย็นแล้วเราถึงจะเอามาปั่นเนี่ย
อ๋อ
ใช้น้ำแค่หนึ่งโล
ครับ
ที่เหลือก็คือเราก็เอามาปั่นแล้วก็กรองกรองเสร็จ เราไม่ต้องใช้ผ้าขาวบางกรองนะคะใช้กระชอนสแตนเลสอะไรเงี้ยที่เป็นรูเล็กๆเพราะว่าเขาว่าเขาจะได้มีเนื้อด้วย
ครับ อ๋อจะได้มี
จะได้มีกาก จะได้มีกากใยอาหารด้วย
ได้มีกากใย นะครับแล้วรสชาติก็จะดูดีด้วย
ใช่แล้วพอเรานั่นมาเรานั่นเราก็มาผสมน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเราก็จะต้องใส่แล้วเราก็จะชิมดู ชิมดูรสชาติเขาพอแบบไม่ต้องหวานมากเพราะว่าไอเนี่ยเขามีสรรพคุณของเขาอยู่แล้วไงไม่จำเป็นต้องหวานมาก
อืม แต่เมื่อกี้ชิมไปรู้สึกจะมีเปรี้ยวบ้างเปรี้ยวปนหวาน
ใช่ เป็นรสเปรี้ยว
และก็หอมน้ำผึ้ง
เป็นรสเปรี้ยวของหม่อนแล้วก็เป็นรสหวานของน้ำผึ้ง
อ๋อ